เช่ไหมเราเหยียแล้ลกเอมากค่าไปร่องสวเยอะเลยนะสวยไหมปกติเราจะได้มาจากวันที่แบบคนมาเยอะๆอ่ะน้อนเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่ดีนู่เยมีแอร์ด้วยหนู่ยมาทางบ่อนี้บอนี่ลูปให้บ่อนี้ถาูปให้หนูสคนสองคนอืมอ่ะไปไยืรงโะแอก็ได้ลูกอ่าถ่ายบ้นยมาแล้วหนูถ่ายูได้ถมาทั้งที่หัายมาลูก อะไรหล่นอะไรหล่นไอ้ย nah, ืนยืนเดีพยวเยื่อนสิเฮ็งๆเลย้วยแล้วใส่ชุดแดงพอดีเลยนะตั้งใจอ่ะจะไปยืนด้วยสิเดี๋ยวเราถ่ายให้อ่ะมีใส่ด้วยมีใส่ด้วยอะางะไนะข้อถ่ายนะหนึ่งสองสามแล้เขาต้องบังไฟนี้ อัพี่เข้ามาตินูกเร็วๆเร็วเโอ้โหล่บาก่อนไลบชาก่อนเขาเขาใเขาเป็น VIP ใหญ่จริงๆเป็นแบบพิเศษเซเชียลยีนองพีทำน่ารักกับเขาไว้หรือเปล่าน่ารักกับเขาเราไปดูพิธีดูพิธีไว้เยตปนสมได้่

องเขาจะเอาทองมาเป็นสิบสิบมาให้พ่พสิบสิบแล้วเหรอพอไหมสิบสิบกิโลได้ไหมสิบสิบกิโลเป็นยุนี้100โอเคเยอะเลย่จริงๆแล้วมมนคือ400 400 400 100 400ที่ดูหมาะกับตาลเจ้ามากยืนถนมมือ ถ้าผมมาที่นี่ประมาณสักสปีที่แล้วหนูก็อาจจะแต่ก็เริ่มขับปูมานั้นถ้าสักสิปีที่แล้วหนูอาจจะไม่ชอบเพราว่าควันมันเยอะสวยมากเลยตรงน <roar S 3> ี้่มเยห่นีีย

เราด้วยน้พี่ด้วยรงมีเล่นเกมกันไหมครับไม่ได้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 ไม่ไดพี่อาตมทำบุญนาวแั่พี่ทีไปหย่อนตู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยอดทร้อมน้องพีนะถือเงินไว้ก่อนน้องพี่คะมาเอาตังคหนูเเ้้ท่าพี่ทีเหรอเดี๋ยวมีดูกันนะว่ามีบีแบงคอยอีกใบไหมใช่ไหมใช่ปะาันเด้หนู ขอแรกพี่ครับเนี่ยีให้แรกไหมครับแไม่เป็นไรเรามีไป50อันนี้ราเราเราเราอแล้วลูกเราล้อยอลยอดยอดนะนี่ตรงนี้ตู้อยู่นี่ครับไสลเดอร์ทีวี่วีน้องพี่มีอันหนึ่งทำไมเขาจะล้วท่านจะไปเขาจะแตะแ้วสว o ด้วยไหครับเะชอบที่นี่จังีรู ได้สิชอบที่นี่สีบูไม่มีแล้วหมดแล้วโอ้เดี๋ยวพี่ได้เทรนตีอ้กัวีวีอุอ่าพนมมือด้วยพนมมือพะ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 ทำด้วยเย้่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะอุ้ยอ่ะตีกรแน่จ้าอันนี้นะนี่นะหนึ่งพันนะอ่ะอ่ะช่วยช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหยดเฮงสองแซมเฮงรวยรวยเรามีบ้านสวยๆอยู่ไหน พี่เหลือแค่แล้ววันของพี่ีเลยมันมีน้องวิดาไปหยอดกระปุกแล้วแต่ลูกอ,าอาธิษฐานแล้วใส่ทุกกระจอกให้พี่ดูเดีย๋ยวน้องคำมุ่นอยู่ให้เธอหยอดมั้งเอะไรเธอหยอดมั้มีแค่เดียวเหรอใช่ครับอ,อ,อันเดียวสิเอา ะจาไม่หยอดอ่ะหยอดเร็วหยอดลงไปลูกหยอดเรียนหรอไม่ใช่ดหยอดีอันล้าววัตีได้แค่สามใช่วัตถีได้แค่สามนเข้าคงงมีเด็นแบายบายพี่หน่อยสิทเป็นใบาบพี่หน่ยะพี่นงพี่ตรงนี้ลูกบาย